สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาที่บ้านสวนกลางดอยนะครับ บ้านสวนกลางดอยตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่เลยม่อนแจ่มมาประมาณสัก หกกิโลเมตรถึงเจ็ดกิโลเมตรนะครับ บ้านสวนกลางดอยนี่จะเลยทางขึ้นม่อนแจ่มมานะครับอยู่คน อยู่คนละเขาคนละลูกกับม่อนแจ่มนะครับ นะครับ การเดินทางขึ้นมานี่ก็ไม่ได้ยากนะครับก็ทางนี่ก็เหมือนทางขึ้นม่อนแจ่มนะครับท่านไหนที่เคยมาม่อนแจ่มหรือยังไม่เคยมานะครับทางรถอีโก้คาร์ก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านสวนกลางดอยเช้านี้นะครับตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับผมก็ อากาศที่นี่นะครับก็เย็นสบายนะครับอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับตอนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้น้ำค้างแรงมากเลยนะครับที่นี่ อของบ้านสวนกลางดอยนี่นะครับผม ที่จอดรถนี่ก็สะดวกสบายนะครับก็มีที่จอดรถกว้างขวางอยู่พอสมควรนะครับมีบ้านพักอยู่ประมาณสัก ประมาณสักสิบหลังนะครับที่รองรับนักท่องเที่ยวนะครับผม จะมีทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยวนะครับบ้านพักจะเป็นแนว สไตล์ไม้ไผ่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับผมนี่ครับก็เป็นบริเวณด้านหน้าของบ้านสวนกลางดอยนะครับที่นี่นะครับผมก็ มี ร้านอาหารไว้เปิดให้บริการด้วยนะครับนี่ครับ ชื่อโกบ้านสวนนะครับ สำหรับท่านที่จะมาเป็นครอบครัวนะครับหรือว่ามา เป็นหมู่คณะนะครับก็มีร้านอาหารไว้บริการท่านนะครับ นี่ครับ ก็มีสำหรับ จัดเลี้ยงหรือว่า เนี่ย โรงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ด้านในของบ้านสวนกลางดอยแล้วนะครับ บริเวณด้านในนี่นะครับผมก็มี เป็นชานระเบียงนะครับนั่งเล่นให้กับ เวลาเราจะมานั่งกินหมูกระทะหรือว่าจะมานั่งทานอะไรกันตรงนี้ก็มี เป็น ระเบียงชานนะครับไว้ไว้ให้ทุกท่านนั่งนั่งรับประทานอาหารด้วยนะครับ หรือท่านไม่อยากรับประทานอาหารตรงนี้ก็ไปทานบนห้องก็ได้นะครับนะครับ ก็จะมี โต๊ะมีเก้าอี้นะครับไว้บริการท่านนะครับ ที่นี่นะครับผมตอนนี้ก็ปลูก ผักสลัดนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับกล้วยไม้ข้าวโพดนะครับ ดาวเรืองนะครับ ก็มีหลายหลายหลายอย่างเลยให้ท่านมาถ่ายรูปนะครับนี่อย่างเนี้ย ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับ นะครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่ยังไม่ยังไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับแต่ก็ยังก็พอมีบ้างนะครับเป็นลูกเล็กๆนะครับให้ท่านเก็บนะครับเจ้าของของที่นี่ใจดีมากนะครับผมยืนยันว่าใจดีจริงๆนะครับ คุณลุงแล้วก็ น้องๆที่ดูแลที่นี่นะครับเป็นครอบครัวนะครับสี่ท่านนะครับพ่อแม่ลูกนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบริเวณสวนของ ที่นี่นะครับนะครับ บรรยากาศก็ไม่ได้แพ้ม่อนแจ่มเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คิดอะไรว่าเราจะต้องเสพวิวเต็มที่เนี่ย ผมแนะนำที่นี่นะครับผมเพราะว่าเรามาพักที่นี่แล้วเช้ามาหรือว่าสายๆเย็นๆเราก็ขึ้นไปดูวิวที่ม่อนแจ่มก็ยังได้นะครับระยะทางก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลยนะครับจากบ้านสวนกลางดอยเนี่ยนะครับขึ้นไปม่อนแจ่มไปถึงยอดม่อนแจ่มก็ประมาณ หกเจ็ด โลอย่างที่ผมบอกนะครับก็ประมาณนี้เองนะครับเพียงแต่อยู่เขาคนละลูกกันนะครับ เขาด้านนี้จะเป็นของบ้านสวนกลางดอยทางม่อนแจ่มทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นเขาของม่อนแจ่มนะครับอยู่คนละฝั่งอยู่คนละลูกแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ที่นี่ก็มีโรงเรือนนะครับมี ผักนะครับให้เก็บฟรีเลยนะครับเจ้าของอนุญาตให้เก็บเลยนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยยังไม่ออกนะครับก็ให้เก็บฟรีเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผมรับรองว่าบรรยากาศดีจริงๆอยู่ในกลางหุบเขาเลยนะครับ นะครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับท่านที่บอกว่า ไม่จำไม่จำไม่ต้องการที่จะต้องได้วิว ของม่อนแจ่มนะครับนี่ครับ ตรงนี้บรรยากาศดีไม่แพ้กันเลยนะครับแล้วก็ มีสวนสตรอเบอรี่ด้วยนะครับมีสวนดอกไม้ให้ท่านถ่ายรูปนะครับนี่ครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบความเงียบสงบนะครับเพราะเจ้าของที่นี่ ไม่ให้เสียงดังนะครับผมก็ เหมาะสำหรับครอบครัวผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเหมาะเลยนะครับผม ท่านที่ต้องการความเงียบสงบจริงๆนะครับที่นี่เหมาะสำหรับท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมบนห้องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาครับ ก็ตอนนี้เราตัดเข้ามาบริเวณที่ห้องแล้วนะครับผมห้องพักนี่ก็จะเป็นสองเตียง สองเตียงคู่นะครับก็ นี่ครับ มีผ้าห่มมี อะไรให้นะครับ ที่นี่ไม่ต้องใช้แอร์นะครับเพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เพียงแต่ไม่มีหน้าต่างแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นห้องเตียงคู่นะครับ สำหรับสองท่าน อันนี้ก็จะเป็นระเบียงนอกชานนะครับสำหรับ นั่งรับประทานอาหารนะครับหรือท่านไหนจะ ปิ้งย่างหมูกระทะนะครับที่นี่เขาก็มี ไว้บริการนะครับผม นี่ครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการที่จะขึ้นไป แออัดบนม่อนแจ่มนะครับ นี่ครับ ตรงส่วนหลังนี้นะครับก็เป็นล่างเป็นหลังที่ สามห้องติดกันนะครับนี่ครับ สามห้องติดกันก็ นอนได้สามท่านนะครับ นอนได้สามท่าน สำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดสามห้องนะครับ ไม่มีทีวีนะครับแต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีน้ำดื่มให้สองขวดนะครับ นี่ครับ ก็ แล้วแต่ท่านไหนชอบ <coughs> นะครับผม บางหลังก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับส่วนบางหลังก็เป็นเตียงคู่ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับบ้านเป็นหลังของที่นี่เป็นส่วนตัวนะครับมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ถือว่าเป็นสัดส่วนดีครับไม่ต้องไป วุ่นวายนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้มุมมองที่มองลงมาจากบ้านนะครับนี่ครับ ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ อยากได้ความสงบนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้ที่ม่อนแจ่มโดยตรงนะครับแต่ก็ตรงนี้นะครับบ้านสวนกลางดอยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่อยู่กลางดอยเลยนะครับอยู่บนยอดเขาแต่อยู่คนละลูกกับม่อนแจ่มแค่นั้นเองนะครับ ให้ทุกท่านไว้เป็นตัวเลือกที่สองนะครับสำหรับ การมาพักผ่อนที่เชียงใหม่นะครับที่ม่อนแจ่มนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ